สวัสดีครับ ผมโกโก้ chainatsound จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้มาฟังเพลงหนุ่มเมืองเพชร ครับ พอเจ้าของรถ เดินทางมาจากเพชรบุรีเลยครับ วันนี้ นั่งรอกันเลย เป็นสักขีพยานในการอัดคลิป ว่าของจริง เสียงดีกว่าที่ฟังในคลิปใน YouTube นะครับ อันนี้ไฮไลท์เลยก็คือ sub สิบนิ้ว M-Base เป็นสินค้า การออกแบบจากเยอรมัน แต่ตู้ไฟเบอร์หลังเบาะเดิม สูตรของโกโก้ chainatsound ประเทศไทยครับ เสียงดี หลายคนก็งงนะครับว่าฟังคลิปตู้ไม้ก็เสียงดี ฟังคลิปตู้ไฟเบอร์ก็ดังมัน ผมอยากบอกว่าถ้ามีสูตรแล้วนะครับ ทำออกมาอะไรมันก็ดี ก็เหมือนร้านอาหารนะครับ ร้านที่อร่อย สั่งเมนูอะไรมากินก็อร่อย ครับ เดี๋ยวจะพามาชม การติดตั้งภายในคันนี้เน้นเดิมๆนะครับเพราะพี่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ข้างในไม่ไม่ธรรมดานะครับ ข้างในเนี่ยคือแดมเต็มระบบเลย spacer ไม้อัดแท้ ลำโพงเสียงกลาง แปดนิ้ว สอง ดี บี ได เสียงแหลม รอหูช้างใหญ่ เครื่องเล่นไฟล์เพลง Alpine เอ็ม ศูนย์ แปด ใช้ไฟเวฟ แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เมื่อวานผมจูนรถพี่หนุ่ย All New D-Max ราชบุรี ใช้แบตเตอรี่ Optima สีเหลือง ขนาดเท่ากันเลยราคาเท่ากันเลยราคาลูกละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แต่ครั้นี้ผมเลือกใช้ Optima ขนาดใหญ่ สีฟ้า มีขั้วแบต แยกอิสระนะครับ ของเครื่องยนต์กับเครื่องเสียง ทั้งขั้วบวกขั้วลบ รุ่นพิเศษเลย สายไฟทองแดงแท้ เดินทั้งขั้วบวกขั้วลบและฟิวส์กันไฟช็อต ที่แน่นหนาแข็งแรง มีฐานอะคริลิก เดี๋ยวผมอยากให้ตั้งใจฟัง เสียงซับเบสกันนะครับ นี่สภาพ คือแบบนี้เลยครับ
แหลงตายไม่ชัดเพราะพี่เพิ่งหัดเมื่อวานนี้ตั้งแต่เจอน้องคนดีสาวเมืองคอนศรี ธรรมราช ลงรักอย่างแรงอยากหยิบแก้มแดงถึงแรงของคัดแต่ภาษาใจพี่แรงชัด มันบอกว่ารักรักเธอรักเธอหัดจากเพลงใต้เพราะไม่มีใครช่วยสั่งสอนอยากบอกว่ารักอรชรไม่รู้วิธีที่แลกน้องเธอ แกเอาจากเพลงพอว่าอยู่เคลงใจอยู่กับเธอพอแรงได้อีกก็เอา ที่บอกรักเธอซะเลยวันนี้ ไอ้หนุ่มเมืองเพชรรักเธอเม็ดใจ น้องยังแฟนไหมเพราะว่ายังไม่ลองแลดูที ว่าโอ้โอ้สาวปากใต้หนุ่มเพชรบุรีถึงบ้านเราไกลกันอย่างนี้ ก็ใกล้กันที่หัวใจ แหล่งตายไม่ชัดน้องคงต้องหัดให้พี่บ้างน้องคงต้องสอนพี่กรีดยางถ้าใจยังว่างไม่มีใคร แล้วพี่จะสอนทำนมหม้อแกงสูตรคุณยายที่เคยทำมัดหัวใจ คุณตาคนใต้ให้มารักกัน ไอ้หนุ่มเมืองเพชรรักเธอเม็ดใจ น้องยังแฟนไหมทว่ายังไม่ลองแลดูที ว่าโอ้โอ้สาวปากใต้หนุ่มเพชรบุรีถึงบ้านเราไกลกันอย่างนี้ ก็ใกล้กันที่หัวใจ แหล่งตายไม่ชัดน้องคงต้องหัดให้พี่บ้างน้องคงต้องสอนพี่กรีดยางถ้าใจยังว่างไม่มีใคร แล้วพี่จะสอนทำนมหม้อแกงสูตรคุณยายที่เคยทำมัดหัวใจ คุณตาคนใต้ให้มารักกัน แล้วพี่จะสอนทำนมหม้อแกงสูตรคุ อายให้น้องกำมัดหัวใจหนุ่มเพชรเอาไว้ กับสาวเมืองคอน
ฟังจบกันไปแล้วครับ หนุ่มเมืองเพชร แหม่ ถูกใจที่เจ้าของรถเลย หนุ่มเมืองเพชร จะฝากให้เจ้าของรถที่รักเครื่องเสียงนะครับ เราต้องเน้นอุปกรณ์ ดีๆ นะครับ น้อยๆชิ้นไม่ต้องไปใช้เยอะนะครับ แต่พี่นี่ก็ เน้นๆจริงๆ นะครับ อยากเน้นๆอยากเสียงดีๆเชิญที่ chainatsound จังหวัดชัยนาทครับสวัสดีครับ